นั่นแม่หาเห็นเลย
สวัสดีทุกคนนะจ้าวันนี้มาดูยายหนา คั่วพริกแล้วก็ตำพริกครกโบราณจ้ะ สูตรของยายหนาก็ ใส่เกลือคั่วพริกด้วยจ้ะ จะกะหาอะไรอีก
โอ้ย หาถ่ายจับหัวกระทะอีก
<laughs>
อืม ใส่
แค่ขัวนิดหนึ่งก็ฉุนละ
หาอีก
ขัวแบบโบราณโบราณจ้ะ
หายขีดทานก็หาไม่เจอจะไปกินตรงไหน
หาทุกอย่างเลยจ้ะ
ก็ลืมก็ทาน
คนถ่ายกระฉุนจ้ะ ได้แล้วกระทะหนึ่ง
ยัง
นี่ ก็ได้เลยเด้กระทะหนึ่ง
เม็ดมันใหม่จะเอาเม็ดมันออก
นี่ โอ้มีการเอาเม็ดออกอีก
เม็ดมันใหม่
ยังไม่สุกเลย
ยัง ตัวเม็ดมันใหม่
อยากจะกั้นหายใจ
เม็ดมันนี่
อ๋อเอาเม็ดออก
ใส่อีก
โอ้โหคิดว่าเสร็จแล้ว
อู้ เอาเป็นเหลืองนี่ออกนี่
คนถ่ายก็ฉุนแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายยายใหม่ตอนยายตำเนาะ
ขโมยมา
ตอนนี้ก็
ไม่ขโมยของคนอื่นมา
ถึงเวลา ตำพริกแบบโบราณ ต้องใส่แมสไหม
ใส่
มันไม่เข้าปากเหรอเข้าจมูก
อ่ะเดี๋ยวมาปากไว้รอแหละ
ต้องยืนตำอย่างนี้เหรอวะ
อ่ะ ฮะ โอ้เป็นจังหวะด้วย
อืมอืม
เหมือนแน่ตะแลดแต๊ดชึงแต๊ดชึงแต๊ดชึง คนรุ่นก็มี ตะแลดแต๊ดชึงแต๊ดชึงแต๊ดชึง โอ้ตามขอจังหวะด้วยนะ <laughs>
ก็มือก็ผักจังหวะด้วย
เออตบมือเขาจังหวะ <laughs> เออยายตามเขาจังหวะมาก
มาส่องดูใกล้ๆนะ แต่มันแหลกยัง
อย่า แหลกยัง โอ้ตามเขาจังหวะจริงๆ คนตบมือเขาจังหวะ <laughs> ยกขาด้วยนะ ไม่ได้นาแต่ให้ดูคนตบมือก็ยกขาด้วย <laughs> โตนโคตร
แหลกไหมนะนี่
แหลกไหม
แหลกไหมดูสิ
ขายยังไงจ๊ะแม่ค้า
ขีดละ10 บาท
ขีดละ10 บาทนะ โห แมงวันไม่กลัวพิษมั้งไง
โอ้ไม่ใช่ขีดดอก2 มิล10 บาท
2 มิล10 บาทเนี่ย
10 บาท
ไปครกหนึ่งแล้วจ้ะ ก็ตามต่ออีกครกหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตำน้อยๆไม่ตำมากไม่ต้องส่องอย่างนี้ อ่ะคนตบมือก็ตบ
อืม
อืม อืม
ไปเอาลำโพงมาเปิดเพลงเลยนะเนี่ยขนาดนั้น
เหรอ
อืมโหลนเม็ดหน่อยๆเก็บ
ฉุนมากๆเลยครับก็จะตามได้
อืม ตบมือกับโอ้แต่จังหวะดีจริงๆมีบ้าน
ตอนนี้ถึงเวลากรอกใส่ถุง อือหือกว่าจะได้ กระตังเขาฉุนแล้วฉุนอีก
10 บาท
10 บาท
2 มิล
2 มิลนะ กว่าจะได้กระตังปกติยายหนาจะตามกี่โมง
ตามตี 5
ตามตี 5
เปลี่ยนตาเซ็ตพอดี
อืม
10 บาท
อืม
2 มิล
อืม
อันนี้คือน้อยเถอะ อันนี้ไม่ถึง ทุนมัน60 บาทครึ่งโล คิดครึ่งโล 6 7 8 9
ได้9 ถุง ลงทุนกี่บาท
ทุน60 บาท
60 บาท ได้90ก็ได้กำไร30 บาท กี่วันขายหมด
โอ้เป็นอาทิตย์ก็ยังไม่หมดเลย
อาทิตย์ก็ยังไม่หมด พริกตำเองนะจ้าใครก็ ผ่านไปตลาดนัดก็อุดหนุนได้เลยจ้า คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะจ้าบ๊ายบายทุกคนจ้าบ๊ายบาย
10 บาท